อย่าคิดว่าอยู่ไกลแล้วจะรอดนะครับ ตอนศาลา นาคอยก็ไปมาแล้ว เหงื่อไหลตอนหกทุ่มครึ่งตอนนี้ เจอกันหมู่บ้านต่อไปครับ
ฝากถึงน้องๆวัยรุ่นนะครับที่รวมกลุ่มมั่วสุมนะครับพบทั้งอาวุธยาเสพติดนะครับรถแต่งซิ่งส่งเสียงดังนะครับ ถ้าพวกพี่ได้ทำการจับกลุ่มยึดรถมาแล้วนะครับ จะดำเนินการนะครับ ปรับขั้นสูงสุดนำท่อมาเปลี่ยนนะครับถ้าจับร้อยยังไม่เงียบพวกพี่ก็จะจับสองร้อย สองร้อยไม่เงียบจะจับสามร้อยนะครับไม่ต้องมาขอ ไม่ต้องมาบอกว่าไม่มีตังค์นะครับ ตังค์แต่งรถก็ยังมีนะครับไม่ใช่ตำรวจรังแกประชาชน แต่ว่าเป็นการป้องกันเหตุป้องกันอุบัติเหตุป้องกันการสูญเสีย นะครับผู้ปกครองนะครับช่วยกันกวดขันดูแลบุตรหลานนะครับ ไม่ใช่จะมาบอกว่าตำรวจรังแกประชาชน ดูตัวเองซะก่อนว่าทำถูกต้องหรือยังอย่ามาโทษว่าสังคมกลั่นแกล้งด้วยความปรารถนาดีจากสภ.นาว่าตำรวจนาว่าทีมผมพันตำรวจเอกอติโรธาแจ้งเอาจริงจังแน่นอนครับ เพื่อชาวนาว่าจะได้นอนหลับฝันดีกันทุกคนขอบคุณครับ